นักเรียนวันนี้ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟังในรวงของเราท่านทรงเป็นมากยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์เพราะทรงเป็นพ่อและทรงเป็นมากยิ่งกว่าพ่อพอทรงให้กว่าชีวิตหากว่าประเทศไทยไปเรียบเสมือนต้นไม้พ่อของเรา ก็ทรงห่วงใหญ่บำรุงรักษาด้วยน้ำจากพระไทยจนต้นไม้เติบโตยิ่งใหญ่ตลอดระยะเวลา50ปีต้นไม้ของพ่อต้นนี้เราจะช่วยกันรักษาให้ยิ่งใหญ่และยังคงเติบโตตลอดไปนับพันนับหมื่นปี นานมาแล้วพอได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เราเพื่อวันหนึ่งเจอบังลมหนาวและคอยเป็นลมเงาปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหือแทนน้ำลดลงไปเพื่อให้ผีดอกใบออกผลให้เราทุกๆคนเติบโตยังล่มเย็นในบ้านเราผ่านมาแล้วห้สิบปี สูงใหญ่ลมแรงเท่าไรก็บรรเทาออกพ้นให้เก็บกินแตกใบเพื่อให้ร่มเงาคอยดูแลเราให้เรายังมี เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัยแผ่นดินยังกว้างใหญ่แต่เมือนว่าหัวใจพอกว้างกว่าลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่และยัง จะรวมใจเข้ามาจะมีเพียงสัญญาในหัวใจจากวันนี้สักเหมื่นปีต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจาก้อยที่พอตั้งใจเื่อเราจะเทไปแต่ไม่คงพอยังงดงา จากวันนี้สักเมื่นปีต้นไม้ที่พ่อปูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่สืบสัราและติดตามจากร้อยที่พ่อตั้งใจเพื่อเราจะเทไปจากหัวใจเพื่อเราจะเทไป ไอ้ต้นไม้ของพ่อยังงดงดงาม